ครับวันนี้โมตาดแจ่มๆมาเยี่ยม ลานสร้างกล้วยครับ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรติดต่อได้ครับ มืออื่นมือฮื้อนี่วันเสาร์อาทิตย์ เสาร์ที่ยี่สิบสอง อาทิตย์ที่ยี่สิบสาม ที่จังหวัดเลยครับจะเปิดสนามทำการแข่ง นะครับวันนี้ก็สังกล้วยทำการเตรียมความพร้อมนะครับสปอนเซอร์ใหญ่เพิ่นสนับสนุนมา กับมาการ เยี่ยมชมครับ โดย รุ่นนี้ junior หรือ open ครับเนี่ย
Open ครับ
เป็น open นะครับ open ตอนนี้กำลังเช็ครถนะครับทั้งสร้างเปเล่พร้อมมือ ตอนนี้แก้ นะครับระบบอยู่เตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมน้ำ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ รุ่นนี้ open จะเป็นลูก พอได้ก่อนครับ
หกสิบเจ็ดมิลครับ
ลูกหกสิบเจ็ดมิลครับเบิ่งให้ลูกสูบลูกหกสิบเจ็ดมิลอีกเครื่องหนึ่งครับ จากลูกใหญ่พอสมควรลูกแบนเดียว เป็นลูกของแกมมานะครับ ลูกของแกมมา open นี่แล้วแต่คุณจะใส่หยังเปิดให้ใส่เลย นะครับลักษณะของทอยาง ล้อนะครับ อ่าตอนนี้ความรู้เกี่ยวกับ สนามนะครับ เพื่อการเรียนรู้สายช่างก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็จะให้ความรู้ เกี่ยวกับสายช่างมันนี่เพิ่นจะทำการ เบิ่งชมเบิ่งด้วยครับ โอ้ ตอนนี้เป็นแฮนด์บนนะครับเรียกว่าแฮนด์บน open ลูก หกสิบเจ็ดมิล นะครับลูกเดียวนะครับแกมมาใหญ่ขนาดไหนแล้วจะให้ดูนะครับ โอ้เบิ่งครับ เนี่ย นะพรุ่งนี้ก็จะทำการประเดิม จอดมาแล้วหกเจ็ดเดือนครับโควิดสนามบ่เปิดเพิ่งจะเปิด สัปดาห์ก่อนนู่นก็พายุเข้าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีฝนหรือไม่ เบิ่งต่อ ตัวนี้จะเป็นข้าวบูเปิดปากเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ทำการไล่ไฟครับ อันนี้ สม โอ้ สุดล้อเบาตัวนี้ ชุดล้อเบา ทั้งหน้าและหลัง ชุดล้อเบาทั้งหน้าและหลังนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะได้จี๊ดกันแล้ว มาชมพวก ฟังนี่ครับ ช่างกล้วยนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยเอาสายรัดมันบังฟังนี่ มือนี้ก็เห็นหลายคนอยู่ถามเบอร์โทร สองสามคนฟังนี่ นี่ครับดูคลิปแล้วก็เบอร์โทรประมาณนี้นะครับติดต่อ โทรสอบถามได้นะครับ ทำเครื่องเฮ็ดเครื่องแต่งเครื่องแก้ปัญหาแต่งเดิมแต่งแข่ง ทั้งลงสนามแล้วก็ขี่ทริปเบาๆนะครับ นี่ก็ช่างประสบการณ์ก็หลายปี มือนี้ก็ทำการสตาร์ทให้ เอฟ ซี ได้ฟังเสียงนะครับ ระบบน้ำมันโอ้เท่
น้ำมันหมดครับรอน้ำมันมาส่ง
ตอนนี้รอน้ำมันอยู่ต้องเป็นน้ำมันออกเทน นั่นปะ ต้องเป็นน้ำมันออกเทนครับถึงจะสตาร์ทขี่ได้ น้ำมันกับคุณหนูจังหน่อย ออกเทนร้อยนะครับ ระบบ จานไฟเนี่ยโอ้โซกบางบางโซกทดสอบครับ มันจะเนินนะครับ นี่ครับ โชคแต่งครับ ลักษณะถ้าโชคบดีกับบิดนี่ไม่แต่ชิยกล้อนมา นี่โชคแท้ครับราคาเท่าไหร่นู้นโชคเนี่ย
ตัวนี้คือสองพันกว่าบาทครับ
สองพันกว่าบาทนะครับ อืม ตัวนี้จะเป็น โชคสำหรับใส่แข็งเลย ชุดล้อโอ้ยางที่เคยรีวิวให้เบิ่งนะครับตอนนี้จะได้ใส่จริงแล้ว ไหลลื่นนะครับ ไหลลื่น ต่อไฟแปดจังหน่อยมันมีเสียงจังหน่อยนะบ่
เลย สิบสองไปตัวนี้ สอง ไปมาสิบเอ็ดอยู่ อยู่ที่ห้องมายี่สิบเลย
ตอนนี้จะทำการไล่นะครับ
ฮอด
จอดมาหลายเดือนครับจอดมาหลายเดือน
เดี๋ยวมาโดนเนี่ย เออเออแมนแมนแมน
ระบบไฟยิงกล่องเลยนะครับ ยิงตรงเลย แจ๊ดฟังเสียงกันหน่อยบ่ได้บ่นะ
ได้ครับ
แจ๊ดฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวรอนะครับตอนนี้ โอ้ท่อไหม ท่อไปนี่ขึ้นว่าท่อปลายปืน ขัดโอเพนเนี่ยใส่รุ่นนี้เลย
ครับผม
จวดเลย เติมน้ำครับ เดี๋ยวฟังเสียงครับแจ๊ดแจ๊ด ตลาดคั่งมาได้มัน
ไปเร็วนั่งไปเลย
มักโชกมันนะ ดูนะครับ โอ้โค้งไหม เพียวๆเลยครับร้อนๆ อันนี้เป็นเหล็กอันนี้น่าจะเป็นโลนะครับ รอยเชื่อมโล โอ้ยขบูเปิด ได้ฟังเสียงครับ ลักษณะนะครับ จับดึงได้เลยเนี่ย ปัง มาไหนมา เสียงเนี่ยโอ้โห ยอดเลยครับ น้ำมันเหลือหน่อยครับน้ำมันหมด โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขี่หูโคแล้วครับตอนนี้ หูอื้อแล้วอันนี้แค่ให้ เอฟ ซี ดูฟังเสียงนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะ ไปที่สนามเลยนะครับเดี๋ยวติดต่อที่สนาม วันพรุ่งนี้นะครับ อย่าภาวนาอย่าฝนตกอีก ฝนตกนี่งดเลยนะครับ แล่นมาได้ แล้วพรุ่งนี้ติดตามที่สนามวันนี้ชมคลิป เตรียมความพร้อมในการ
เมื่อกี้ยังต้องไปขึงคันเร่งเลยเมื่อกี้
แค่เบาๆมา
ครับ
อันนี้เป็นลูกอะไรก็ลูกหกเจ็ด โอ เคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอจบ การเตรียมความพร้อม ลงสู่สนามวันนี้นะครับขอบคุณครับ